นี่พี่น้องครับ นี่ส่วนมาออกคลิปน้ำอายว่าสันกูบันดังหนามันมันยืนเฮ็ดโจโลอยู่บัด แล้วออกน้ำพี่น้อง ผัดบอกเฮาว่าบ่อาบน้ำล้างหน้าอยู่ส่วนมาออกน้ำ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุคนนะครับเนาะมื้อนี้ก็มาพ้อกับน้องนาวินคือเก่าคือเดิมเนาะครับเนาะมื้อนี้ก่อน สิไปโรงเรียนโรงเรียนมันก็กินข้าวพี่น้องมื้อนี้แม่จ๋าเพิ่นนึ่งปลาไว้ท่าเนาะครับเนาะพี่น้องนี่ครับผมปลาปลาสกางครับผมพี่น้องโตโอ้ยหนึ่งเบิ่งควนอายตนทวนอยู่พี่น้องโอ้หัวขาดแล้วพี่น้อง นี่ครับผมปลาสกางนี่จะตัวงามเลยแม่จ๋าเพิ่นนึ่งไว้ให้แล้วก็ ให้เจ้าพี่น้องนี่ โอ้ยนึ่งใส่ใบเตยอย่างดีใส่ข้าวเนาะกันข้าวพี่น้องผักเฮาก็ได้หนึ่งมักหมูใส่พี่น้องครับผมนี่ มักหมูเฮาอ่อนๆมักหมูน้อยเฮาหวานๆเลยพี่น้องนึ่งใส่ นึ่งใส่กับปลาพี่น้องเอ้ยมะเขือพี่น้องมะเขือม่วงน้อยสองสามหน่วย ของตบท้ายของหวานมันแก้วครับผมพี่น้อง มาพี่น้องครับคำแรกก็ต้องเว้าหลายยายห่างมันสิเสียเวลาพี่น้องคำใหญ่ๆเด้อครับผม เดี๋ยวเอานี่ออกก่อนครับผม ปั้นข้าวคำใหญ่ๆ จ้ำแจ่วก่อนพี่น้องคำแรกมึงได้สิจ้ำแจ่วให้เบิ่งนะครับผมนี่ข้าวเหนียวแม่จ้ามันนึ่งให้ร้อนๆเลยครับ นี่ครับผมคำใหญ่ๆเด้อข้าวปลาโธ่ หมูอ่อนครับ อืม หวานๆนะครับผมพี่น้อง ปลาสกางก็ตัวงาม อืมแซ่บอีหลีพี่น้องบ่ได้กินโดน อืมสะเอื้อพี่น้องครับ อืมตำแจ่วงาม เกลือนิดหน่อยพี่น้องเอ้ย กัดเลย อืมจ้ำแจ่ว มันหวานหวานหวานพี่น้องครับ ผม อืม ข้าวเช้านึ่งปลามื้อนี้พี่น้อง ให้ผักหลายๆหมูน้อย มันหวาน พี่น้องได้ข้าวเช้ากับหยังน้อครับผม แกงมะขามน้ำมากินนำน้องนาวินเด้อครับผม อืม อื้อฮือ หวานหวาน อื้อฮือ อืม เจ้าแซ่บแซ่บ แดงเลย อืออืออือปักมือ
ไม่ใช่มันสิได้มาแต่เว้น เรียกมาแต่เว้นเหมือนในเดียว
ใส่ก็
เมื่อมีกิ๊กขึ้นมาเราผูกแขน
โอเคโอเค
ตั้งแต่หาโมงแดง ให้มาแต่สามโมงแดงเด้อ
ครับผมครับผมอืม
ไม่สิเขาได้บาทแต่สามโมงแดง
อื้อฮือ หมูน้อยโอ้ยหวานดี อื้อฮือ ฮ้วย
ห่วยเฮ็ดไปไว้ไว้
เบิ่งดิพี่น้องครับ นี่ส่วนมาออกคลิปนำอายว่าซั่นกูบ่ล้างหน้ามันมันยืนเฮ็ดโจโลอยู่บัด แล้วออกนำพี่น้อง ผัดบอกเราว่าบ่ทันอาบน้ำล้างหน้าอยู่ส่วนมาออกนำ โอ้ยพี่น้องครับอืมคักดีนั่นหนึ่งปลาจานบ้านเรา ส่วนเพิ่นมาอยู่เพิ่นว่าบ่ทันอาบน้ำพี่น้อง เพิ่นยังบ่ไม่ออกนำ อืมคำใหญ่ๆแจ่ว หมูน้อยก็หอมหอม อืม เว้าเว้าอีหลีพี่น้อง อืม หวานอีหลี อื้อฮือ อื้อฮือ อืม ว่าเขามันหมุนพี่น้อง
เดี๋ยวกูจะเอาเห็ดไปไหน
ว่าเอามาใส่
น้อง
ผู้ใดที่เบิ่งคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องนำเด้อครับผมเป็นกำลังใจเป็นแรงเชียร์แรงใจทางช่อง YouTube ให้น้องนำเด้อครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับผมช่องน้องใหม่นะครับผมหัดเฮ็ดใหม่พี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้ผมนำเด้อ ช่วยสนับสนุนกดติดตามให้แนะนำเด้อครับกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับผมเนื้อปลางาม อืม แซ่บอยู่ครับพี่น้อง อืม ผักเขาไหลพี่น้องบ่เห็นครับ อืม อื้อหือ <coughs> โอ้เผ็ดพี่น้องเอ้ย เจ้า แม่นตาเฮ็ดเส้นเด้อให้เจ้าลูกชายเผ็ดโพด อื้อหือ อืม อืมไผบิ๊กเบิ่มเลยพี่น้องครับ นึ่งปลาพี่น้องอาหารชั้นเลิศแล้ว อยู่บ้านเราต้องได้กินนึ่งปลา ใส่ผักหลายหลายหมูน้อยแหน่ผักกะเดาแหน่ อันนี้บ่ได้ผักกะเดามาแต่บักโมน้อย คักอยู่พี่น้องเอ้ย เนื้อปลามันงามครับ อืมพี่น้องเอ้ย อืม แซ่บดีพี่น้อง อืมพี่น้องแม่จ๋าเฮ็ดทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้องครับ บรรยากาศตอนเช้าก็หนาวพี่น้องยามมื้อเว็นร้อนยามมื้อเช้าหนาวนี่ครับ ครับ อืม แม่จ๊ะ แม่จ๊ะเอาหมูให้ผมนะครับผม ใส่แม่พี่น้องเฮ็ดหน้าบูดคือบ่ซื่ออยู่มื้อเช้านี่เฮ็ดงัวกัดสวนเพิ่น อันนี้พวกผมม่วงตายเบิดงัวกัด บางทีแต่งให้ผมอย่างดีเพิ่นเอาดอกอย่างเดียวมาใส่ผมนี่
ยาเนี่ย
พี่น้องดอกดอกผักเสียนกับหมากนัดเพิ่นเอามาใส่ผมเป็นสีสันพี่น้องครับนี่ นี่หมากหมูแดงแดงงามเลยพี่น้อง จบท้ายด้วยของหวานพี่น้องครับ นี่พี่น้องเอ้ยเอ้ย
เดี๋ยวโต๊ะไป
อืม
เดี๋ยวนัด เพิ่นแน่
ไม่หล่นไม่หล่น
โต๊ะแน่ให้ไปถอดฉากน้ำ
อืม ครับผม อืม
เอาแล้วไม่อยู่ ต้นฉลาม
ขอบคุณครับผม เรียงนะครับผมข้าวติดมือ